เกือปลายามแลง เกือปลายามแลง เกือปลาอยู่โคกอยู่นา อยู่ไฮ่อยู่นา บ่อปลา เลี้ยงปลากับกุ้ง กุ้งน้ำจืด กุ้งก้ามกราม ต้นกล้วย ต้นบักหุ่ง ต้นบักพร้าว มันหวานญี่ปุ่น แล้วก็ถั่วลิสง ต้นบักนาว ปลูกทุกอย่าง ปลูกทุกอย่างที่กินได้ ปวด ขึ้น เพิ่นไปเกือปลาเพิ่น กุ้งกับปลา อยู่นี่เงียบสบาย บ่มีไผมากวน ลมก็เย็น ลมเย็นเย็น นี่เด้เถียงนาน้อย มานอนเว็นเย็นสบาย โอ้ อยู่ในเมืองมันเสียงวุ่นวาย อยู่ในกลางบ้านนะ อยู่นี่นะสบาย ปลาก็หาแล้วก็ลงได้ 2 เดือน โตมันก็ยังน้อย ลงหลายเติบ ปลาตะเพียนแน่ โอ้ โตใหญ่ละปลาตะเพียนนี่ ปลาตะเพียนคือหลายแท้ เด้อ ปลาเพี้ย ปลาตะเพียน กุ้งก้ามกราม ลงหนองเดียว บ่ได้ใส่อันเครื่องบำบัดน้ำ ใส่ผัก ผักปอด ผักปอดนา บำบัดน้ำ กุ้งก็บ่ได้ตาย แบบธรรมชาติ ผักบุ้งก็ปลูก น้ำก็เริ่มท่วมแล้ว ฝนตก ปลูกผักบุ้งไว้กิน นี่ปลาตะเพียนใหญ่มาแล้ว กำลังใกล้พอปิ้งแล้ว คือใหญ่ไวแท้บ่ มันหนองใหม่บ่ ฮะ บ่ว่ามันสิกินกุ้งเจ้าหมดแหละ กุ้งอันลงนำกันกับปลา
ปลานี่ปลากินพืช ปลานี่ปลาตะเพียนนะ
มีแต่ว่าปลากินพืชปล่อยลงนำกันกับกุ้ง มันสิกินกุ้งเพิ่นนั่นแหละหมด มันโตใหญ่อีหลี อยากพอปิ้งอันนั่นน่ะได้เด้อ พอปิ้งทาปลาแดกแล้ว จักหน่อยก็บักหุ่งเป็นหมาก บักหุ่งเตี้ย นุ บักหุ่งฮอลแลนด์ก็ลง บักหุ่งเป็นหมากก็ปิดบักหุ่งมากิน มาตำกินกับปิ้งปลาอยู่นา ผักกินกับตำบักหุ่งกับผักบง เดี๋ยวสิเอาบักคันทินมาปลูกอยู่ บักกะทินมาปลูกไว้กินกับตำบักหุ่ง ข่า หัวสิงไค ใบมะกรูดลงหมดแล้ว ครบ กล้วยหอมทอง กล้วยน้ำว้า ลงครบชุด ข่า หัวสิงไค ใบขี้หูด อยู่กลางทุ่งสบาย อยู่ในบ้านเสียงสนั่น อยู่นี่เงียบ มีแต่เสียงกบเสียงเขียด เกือปลา เบิ่งปลากินอาหารก็สบาย เงียบดี บ่วุ่นบ่วาย
ทั่วเจ้าจับดอกแล้ว จับหมากแล้ว
มาเกือปลายามแลง
โอ้ คักขนาดน่ะ
เอาบักโมมาปลูกอีกบ่ ว่าปลูกใส่แถวคันนี่เนาะ
มันเกิดเอง มันมีเบี้ยเดียวมานำพุ่มนี่แหละ
มันก็ลอยเข้าพังอีกได้ <laughs> น้ำท่วม น้ำท่วมเครือมันก็หันเข้าพังเลย โอ๊ย ไปซื้อเอา เป็นถุง เป็นอันนั้น เป็นถุงอันนั้น บักโมจินตลา
นอนเลี้ยวเบิ่งหันเลี้ยวเบิ่ง
โอ้ย ซักใส่ให้แน่ ซักให้แน่ มันล่มนั่น มันล่ม ซักบ่เลิก
หอยก็เลือกไปต้มกิน
บักหอยกะลง บักหอยนา หอยขี้กระต่าย เอาลงหนองหมดเลย เวลาอยากเพิ่นว่าไปงม งมเอาแถวแคมพัง